สวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาติดตามหัวเลดิส หลังจากแม่ค้าเพิ่นให้มาปลูกครับ เป็นมื้อที่สอง เช้าตื่นขึ้นมาเบิ่งก็เห็นก็ยังสดชื่นอยู่ครับ กลับไปหาแม่ค้าไปซื้อมากินลองเบิ่ง กลับไปถามความรู้จากเพิ่น เพิ่นว่าให้ปลูกไว้จักเคิ่งหัวจั่งซี้ล่ะครับ ให้หัวมันโผล่จักเคิ่งหัวจั่งซี้ ส่วนมันสิแผ่ไปจั่งใดมันก็สิเป็นฮากออกไป ก็สิเป็นหัวตามฮากคือมันแก้วนี่ครับ เพิ่นว่า นี่ครับ วันที่สองมาเบิ่ง ปลูกใส่กองข้าวเลยครับ เอากองข้าวมาทำประโยชน์ ของเก่ามาทำประโยชน์ นี่ครับ มาวันที่สองก็ยังสดชื่นอยู่ ก็ตามมาฉีดน้ำครับ ดูแล เป็นคอนเทนต์อีกอย่างหนึ่ง ฉีดน้ำ ต่อไปก็สิเป็นการให้ปุ๋ย นี่คอนเทนต์อยู่บ้านครับ ยังสดชื่นอยู่ นี่ครับ ปลูกเคิ่งหัวครับพี่น้อง เคิ่งหัวเลยครับ หัวเลดิสเป็นผักกินสดมาจากทางภาคเหนือครับ กินกับตำบักหุ่ง กับลาบกับป่น แซ่บ ผมลองกินเบิ่งแล้วครับ รสชาติก็เพี้ยนนิดๆ เพี้ยนนิดเดียว แซ่บกรอบครับ แช่น้ำแข็งกินครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ